สบายดี สบาย
<laughs> ว่าเด้อนะพบกันนะพบกันอย่าพายืนไปยืนมา <laughs> ยืนก่อนแน่พูดบ่เห็นเบิ่งแม่ยาไปแม่ ยาไปทางเจ้านะ เอายืนมันคือรูปเบล <coughs>
สบายดี
มันคือรูปมันคือรูป
สบายดี
นั่น <laughs> ไม่ใช่ ไปหนึ่งสองสาม
สบายสบายดี
หนึ่งสองสาม สบายดีสวัสดีพี่น้องสบายดีพี่น้องฝั่งลาวสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยลุงป้าน้าอาผู้อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ใกล้อยู่ไกลหมดสุขุสุคนมื้อนี้กะกับหลานๆพาพี่น้องมาขุดจีหล่อพี่น้องยามแลง
สบายดี สบายดี
พอได้ป่นได้แจ่วนี่ก็เป็นคุยทับอิฐนี่
สบายดี
เฮาจะเบิ่งวิธีมี
สบายดี
เฮาขุดจีหล่อคันโตใหญ่นี่มันสิมีขี้ดำๆมันออกมาทางพื้น เบิ่งบอกกาสิขุดยับไปเอาขู่ไปโป้งอยู่พุด ข่อยว่ามันต้องมีเดี๋ยวนี้ชูจะออกเด้อเสียมถึกเด้อ ออกไกลๆออกไกลๆออกไกลๆ
ที่บ้าน เออ
เมเห็นหูเลยเมนี่
ไปใส่
นี่ อย่าไปยืนบังมาพี่มาทางนี้
มาทางนี้ค่ะ
นี่จีหล่อตัวบักใหญ่นี่
โอ้
หูบักใหญ่หนึ่งละ
โห
ว้าว
ว้าว
อย่าบังอย่าบัง
กี่ดอก
อย่าบัง นี่พี่น้อง จีหล่อตัวบักใหญ่นะ
ยืนนิ่งอยู่
ตัวบักใหญ่หนึ่งนี่
นิ่ง ป้าป้าเอา
มาอยู่ได้ไหมนี่นี่นี่ มาอยู่ได้เอออยู่เด้ออย่ามันเด็ดออกเด้อนี่
มัน
นี่นี่คุยนี่คุยนี่
คนเด็กคนนี้
เออคุยนี่เลยอย่าเอามาอันหัน เอาไปก่อนอันหันไปแม่หิวไปก่อนคู่นะขุดใกล้ๆเลยแบบนี้
ว้า พี่ดอกออกมา
อ๋อเม
โอ้คุยไงวะ
คุยใหญ่ๆอย่าพาอย่าเข้ามาใกล้เสียมได้ ถึกดำเสียมนี่ป้าปีนไปทางหลังคาเลย ขุดเลยถมได้ไม่ใหญ่หายจ้ะนะ เจ้าเฮือนเพิ่นหายลุงโปหาย ตัวที่สองพี่น้อง ขุดปลดเลย
มามา
นี่
อันนี้ค่ะ
อันนี้กับเม
มันออกมา
มันออกมาแล้ว
มันออกมาแล้ว
ว้าวคักเนาะยืนตันน่ะนะข่อยเนาะ นี่ตัวนี้เม ตัวที่สาม
เด
อันโนนี่ป้อพี่น้อง จีหล่อตัวที่สาม
จีดอ เฮา
จีหล่อฮาวว่ะโอ้ยไป หาคุยมันหาคุยมันไปไป
ไป
ไปหล่อหาคุยมันไว้
เออ ไป
เอออยู่
คุย
ไปหล่อหาคุยมัน ระวังตกเด้อ ขี่โอดเปเด้อ
ได้
แม่ใหญ่อยากกินคุย แม่ใหญ่อยากกินจีหล่อแต่เท่าใดมื้อนะ
เอาก็อยากกิน เอาอยากกิน
อยากกินถ้าบ่หิ้วคุ ผัดโป๊กปะข่อย ระวังตกเด้อ
อยู่ใกล้ๆ นี่
พี่น้องเคยกินบ่ เคยไผแน่พี่น้องมาเคยขุดจีหล่อ ก็ต้องขออภัยนำหลายๆ เด้อ สำหรับอัน
จีหล่อ
พี่น้องผู้ใดที่บ่อันนั้น
ออกมา
เอาแล้วคือบ่เห็นแล้วมัน
คือบ่เห็น
นี่
จีหล่อออกมา
มันใหญ่เติบเลยพี่น้อง จีหล่อออกมา อ๋อ หลายคุย นิสัยอันนี้ สบายดีดู
สบายดี
สบายดีพี่น้อง ว่าได้ไหม
สบายดี
เพิ่นบ่ได้พี่น้อง มีหมด หมด หมดไหม
หมด หมด
นี่คุยนี่บักใหญ่นี่ คุยนี่บักใหญ่นี่ ดูตามมายืนอยู่ทางหลังพี่ไว้ มาไว้
โอเค
โอเค โอ้ย ทางโอเคเด้ มายืน ไปยืนอยู่ทางพุ้น บ่ได้ให้ยืน บ่ได้ให้เพื่อหลังเดี๋ยวนี้นะ เมื่อยแล้วนี่นะ เออ ส่งขายาวยังเปียก ก็เลยว่านุ่งส่งขาสั้นพี่น้อง คันคายเด้บัดนี้ ขุดจัก 10 20 โตพอได้ขั่ว พอได้ขั่วป่นตอนแลงอีแม่เราอยากพี่น้อง มีไผเคยขุดบ่พี่น้อง เบิ่งคลิปกันแล้วอย่าลืมเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กาหน่อยเด้อ ช่องกาก็แบบนี้แหละพี่น้อง มีแต่วิถีชีวิตบ้านๆ เลิกอะไรคุยนี่แม่ เออ นี่พี่น้องได้อีกแล้ว
ฮะ มันคิดเลือดบ่
นี่พี่น้อง ได้สี่ห้าโตแล้ว สบายดีดูเด็กๆ นั่น นักเรียน เออ ไป อย่ายืนตกอันนี้ นี่ใส่คุยจีหล่อหาดูอันน่ะ เป็นอยู่บ่หาคุยจีหล่อนะ เออ เจ้าชื่ออะไร ฮะ
ไอ้กระดอก
ชื่อเต้ เจ้าได้สัน
ไอ้กระดอก
อมยิ้มพี่น้องป้า อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด อย่าเหยียบเด้อลอย บ่กล้าอันหากำมาปลูก หาได้ไหม หาบ่กล้าได้ไหม คุยจีหล่อนะ เมษาบูขุดจีหล่อซ้ำนี่ขุดจีหล่อนี่นะ นี่ขุดจีหล่อมาขุดขุดขุดบัดนี้พี่น้อง
ทำได้
นี่ขุดจีหล่อเจ้าหาบ่ฮู้ขุดจีหล่อ
เอามันสุ่มเฮาบ่เฮ็ดบ่ฮู้ถ้ามันเป็นควายแล้วเฮาฮู้ เฮาเบิ่ง
มาเด้อมาเด้อ เจ้าบ่ได้ไปขุดจีหล่อบ่ล่ะ
บ่ได้ไปนำแม่
แม่จะไปบ่
ไปได้หลาย
เราไปมื้อนี้บ่
มื้อวานนี่ก็ไป
เราออกทุ่งบ่
บางเทื่อวันเสาร์วันอาทิตย์เราสิให้อีพ่อพาเราเมือบ้านดง เมือแล้วก็ขุดอยู่ผู้หลาย
โอ้อยู่นาบ่ไกลแฮงหลาย ว่า โอ้เลิกอีหลี อ๋อตัวบักใหญ่นี่จุ๊บเจ้า เจ้าเบิ่งดูตัวบักใหญ่ เมษาบ่เป็นขุดจีหล่อนี่จุ๊บเจ้า
แมวมาขุด ตัวมันเลิก
นี่เอามาได้แม่ขุ อ๋อตัวบักใหญ่พี่น้อง ตัวบักใหญ่เห็นบ่นี่ เห็นอยู่บ่ล่ะ
เห็น
เอามาจีหล่อมาพี่ นี่พี่น้อง ได้หลายตัวเติบเอาถือ มื้อนี้ได้อันสมาเล็กมาถืออันขุซอยได้พี่น้อง
บ่เหม็นขุด
นี่ก็แม่นบ่นี่เห็นบ่กล้าอยู่บ่
เห็น
ปิดให้มันเที่ยงๆเด้ออันอมยิ้ม
เห็นอยู่
นี่ มื้อนี้ก็ได้ตากล้องได้พี่น้องครับพุ่น ตากล้องสองสามคนพุ่น ก็มายืนนำบ่กล้าอีกทั้งพี่เลย
ยืน
มาในแม่แต่ละคนนะคะแนนอย่าไก่เสียมเด้อ
ไก่เสียมหัวอันแตก
หัวแตกได้ไก่เสียม
นี่
พี่มันเกี่ยวมาพี่
อ๋อเห็นแบบนี้เห็นชุมเจ้านำ
นี่ ได้ตากล้องมาเลยพี่น้อง อ๋อ ขุดจีหล่อบักหลายนี่ชุมเจ้าบ่เห็นขุดจีหล่อ
ใช่
นี่ขุดจีหล่อ
เอียงแต่หล่อ
แม่นบ่ นี่ขุดจีหล่อ ปิ่นมานำเด้อล่ะ ย่างมาอุ้มถือมาพี่
นี่
อ๋อ
<laughs> ยิ้มแน่กว่าผู้ยืนนะก็ได้
ผู้ยืนน่ะบ่มียิ้มดิ ใช่เด้ ไม่ใช่เลย เก็บออกมาจะได้แบ่งสิกิน พี่น้องขุดจีหล่อแล้วก็พากันสลับหมากม่วง <laughs> ได้จักหน่วย
แล้วก็ใช้ตลกนั่นแหละ
อะไรตัวอยู่นอก เออเข้ามาบัดนี้ เข้ามาบัดนี้ ปันกันกินเด้อสุดจัดเด้อ มันบ่หลายมันห่วงมันบ่แม่นมันห่วงมันหมากบ่หลายปีนี้พี่น้องเอ้ย บ่มีแนวให้เด็กๆสละม่วงในใช้เยิงให้บอกว่าเบิ่งดูนี่เฮาได้หลายเติบเลยจีหลอพอได้ป่นแรงเลย
นี่พี่น้องเขากิน
พอได้ป่นแรงแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> นั่งลงไม่ช้าห้ามยืน นั่งลง นี่ยับมาพี่บัดนี้ นี่เออยืนนั่นนี่แม่ช้าก็นั่งขึ้น นั่งยืนนั่นแหละนั่งนั่นแหละเจ้านะนี่พี่น้องมาฮอดนี้เฮาก็ขุดจีหล่อได้หลายโตเติบเลยนี่ มีเด็กๆมาเป็นตากล้องให้มื้อนี้ ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะวิดีโอออกมาก็ มีแต่กล้องมาฮอดนี้ ก็สิขอจบคลิปไปเด้อขอมกขอบใจพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมเบิ่งคลิปกันตั้งแต่ต้นจนจบเบิ่งแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ กะแล้วก็ให้ลูกๆหลานๆหน่อยเด้อสุขุสุขคนสบายดีไหมเจ้าบัดนี้
สบายดี
สบายดีไปเลยบัดนี้